ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ และนี่ก็จะเป็นการสรุปเนื้อหาใน ชั้นเนติบัณฑิตในภาคที่2นะครับ ในส่วนของข้อ3นะครับ ในกลุ่มของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งครับที่จะเป็นส่วน ของเรื่องของวิธีพิจารณาสามัญในศาลชั้นต้นนะครับ มีมาตราสำคัญและเนื้อหาใดบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับตัวหลักกฎหมายของข้อ3 วิ.แพ่งที่ออกเป็นประจำเลยนะครับก็มีไม่มากนะครับก็จะมีเรื่องของการฟ้องซ้อนครับ ฟ้องซ้อนตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1ครับก็คือ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของการทิ้งฟ้องในคดีแพ่งครับ ก็ตามมาตรา 174 วงเล็บ 1นะครับ ก็ ในวงเล็บ1เนี่ยก็จะใช้เฉพาะในศาลชั้นต้นนะครับแต่ถ้าเป็นการทิ้งฟ้องในศาล อุทธรณ์แล้วก็ฎีกาเนี่ย จะใช้มาตรา 142 วงเล็บ 2 นะครับ ถัดมาจะเป็นมาตรา 175 เรื่องของการถอนฟ้องนะครับ ก็แบ่งเป็น 2 กรณีด้วยกันนะครับก็คือถอนฟ้องก่อนจำเลยยื่นคำให้การนะครับ จะเป็นไปตามวรรค 1ส่วนการถอนฟ้องภายหลังจำเลยยื่นคำให้การแล้วเนี่ยจะเป็นไปตามวรรค 2นะครับ ตามมาด้วยมาตรา 177 วรรค 3 179 วรรคท้ายนะครับ ตัวนี้ครับก็ออกสอบเป็นประจำเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันครับ เริ่มแรกนะครับในส่วนของการฟ้องซ้อนนะครับ ตาม ประมวลกฎหมายวิ.แพ่งมาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1เนี่ย ก็จะมีหลักอยู่ว่านับตั้งแต่เวลาที่ได้ยื่นฟ้องแล้ว คดีนั้นอยู่ในระหว่างการพิจารณาและผลแห่งการนี้ก็คือวงเล็บ 1 ก็คือ ห้ามไม่ให้โจทยื่นฟ้องเรื่องเดียวกันต่อศาลเดียวกันหรือต่อศาลอื่นนะครับ หลักเกณฑ์สำคัญก็จะมีคำว่า ห้ามไม่ให้โจทยื่นคำฟ้องเรื่องเดียวกันนั้นต่อศาลเดียวกันหรือศาลอื่นหมายความว่า โจทก์จะยื่นคำฟ้องจำเลยคนเดียวกันในเรื่องเดียวกันในขณะที่คดีเดิมยังอยู่ในระหว่างการพิจารณาต่อศาลนั้นไม่ได้ หรือต่อศาลอื่นก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับก็คือ ห้ามโจทก์ฟ้องแล้วก็ ต้องเป็นคู่ความเดียวกันครับต้องเป็นเรื่องเดียวกันแล้วก็คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาไม่จำกัดว่าศาลจะต้องเป็นศาลเดียวกันนะครับ นี่ก็เป็นหลักเกณฑ์สำคัญนะครับ ต่อไปครับเป็นตัวอย่างครับฎีกา 694/2549 การฟ้องคดีล้มละลายไม่ใช่เป็นการฟ้องเพื่อบังคับเอาทรัพย์สินของลูกหนี้ ไปชำระแก่เจ้าหนี้ดังเช่นคดีแพ่งทั่วไป <coughs> แต่เป็นการฟ้องเพื่อจัดการทรัพย์สินของลูกหนี้ ตามกระบวนการที่กฎหมายกำหนดเพื่อประโยชน์สูงสุดแก่เจ้าหนี้ทั้งหลายดังนี้ การที่โจทยื่นคำฟ้องคดีนี้ในส่วนของจำเลยที่2ที่3และที่4ศาลก็ต้องพิจารณาเอาแต่ความจริงที่บัญญัติไว้ในพรบล้มละลายมาตรา 14 เช่นเดียวกับการพิจารณาเกี่ยวกับจำเลยที่2ที่3และที่5นะครับ ในคดีหมายเลขดำที่ 556/2547 สภาพแห่งข้อหาและก็คำขอบังคับก็เป็นอย่างเดียวกัน ถือได้ว่าเป็นการยื่นคำฟ้องเรื่องเดียวกัน ในขณะที่คดีหมายเลขดำที่ 556/2547 อยู่ในระหว่างการพิจารณา ก็จะต้องห้าม ตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 ประกอบด้วยพรบจัดตั้งศาลล้มละลาย และวิธีพิจารณาคดีล้มละลายมาตรา 14 ครับ ถัดมาฎีกา 2222/2562 ครับเป็นฎีกาใหม่นะครับ คดี 2 สำนวนก่อนกับคดีนี้เป็นเรื่องฟ้องเรียกค่าเสียหายจากการที่จำเลยเลิกสัญญาตัวแทนจำหน่าย ฉบับเดียวกันในคราวเดียวกัน จึงมีสภาพแห่งข้อหาและข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาเช่นเดียวกัน แม้คดีนี้จะมีคำขอที่แตกต่างกันไปโดยอ้างข้อตกลงในสัญญาตัวแทนจำหน่ายว่า ภายหลังเลิกสัญญากันแล้วจำเลยมีหน้าที่รับสินค้าคืนนะครับ แต่จำเลยไม่รับคืนทำให้โจทก์เสียหาย ก็เป็นคำขอที่สามารถขอได้ใน2คดีอยู่ก่อนแล้วครับ เพราะการเรียกค่าเสียหายเป็นผลสืบเนื่องมาจากเหตุที่จำเลยเลิกสัญญาฉบับเดียวกัน และจำเลยมีหนังสือแจ้งการไม่ต่อสัญญาตัวแทนจำหน่ายไปยังโจทก์ พร้อมกับแจ้งสิทธิหน้าที่ตามสัญญาตัวแทนจำหน่ายให้โจทก์ส่งมอบสินค้าในคลังสินค้าคืนแก่จำเลยตามราคาที่สั่งซื้อไปถึง2ครั้ง แต่โจทก์เพิกเฉยและกลับไปฟ้องจำเลยต่อศาลชั้นต้นเป็น2คดีก่อน แสดงได้ชัดเจนว่ามีข้อโต้แย้งเรื่องคืนสินค้ากันก่อนฟ้อง2คดีก่อน และค่าเสียหายที่โจทก์ฟ้องเรียกในคดีนี้สามารถเรียกได้ใน2คดีก่อนอยู่แล้ว หรือหากมีความเสียหายเพิ่งปรากฏภายหลังฟ้องของ2คดีก่อน โจทก์ก็สามารถขอแก้ไขเพิ่มเติม ฟ้องเรียกค่าเสียหายใน2คดีก่อนได้ การที่โจทก์มาฟ้องจำเลยในเรื่องเดียวกันใหม่ เป็นคดีนี้ ขณะที่คดีดังกล่าวอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลอุทธรณ์ จึงเป็นการฟ้องซ้อนต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 ถัดมาเป็นเรื่องของการทิ้งฟ้องในคดีแพ่งครับ ตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 174 วงเล็บ 1 ที่แจ้งไปครับใช้เฉพาะ ในศาลชั้นต้นเท่านั้นครับส่วนอุทธรณ์ฎีกาให้ใช้มาตรา 142 วงเล็บ 2 เสมอครับ สำหรับหลักการทิ้งฟ้องนะครับ ก็จะมีข้อแรกครับการทิ้งฟ้องตามมาตรา 174 วงเล็บ 1 ไม่นำไปใช้ในชั้นอุทธรณ์หรือว่าฎีกาเพราะ ไม่มีการออกหมายเรียกให้อีกฝ่ายยื่นคำแก้อุทธรณ์หรือฎีกานะครับ มีแต่การส่งสำเนาอุทธรณ์หรือฎีกาให้เท่านั้นนะครับ <coughs> ส่วนการทิ้งฟ้องตามมาตรา 174 วงเล็บ 2 มีใช้มากเพราะกรณีใดๆก็ตาม <coughs> ในระหว่างดำเนินคดี ถ้าศาลมีคำสั่งให้โจทก์ทำอะไรภายในกำหนดเวลา แล้วโจทก์ไม่ทำภายในกำหนดเวลาดังกล่าว ถือเป็นการทิ้งฟ้องตามมาตรา 174 วงเล็บ 2 ได้ หลักการในข้อที่ 3 เมื่อทิ้งฟ้องชั้นศาลใดศาลนั้นเป็นผู้มีอำนาจสั่งจำหน่ายคดีเช่น เมื่อศาลชั้นต้นสั่งรับฎีกาแล้วถือว่าคดีอยู่ในอำนาจของศาลฎีกา การที่จะสั่งว่าผู้ฎีกาทิ้งฟ้อง ฎีกาต้องให้ศาลฎีกาเป็นผู้สั่งนะครับ ประการต่อมาการจำหน่ายคดีเมื่อมีการทิ้งฟ้อง เป็นดุลพินิจของศาลหมายความว่า แม้จะมีการทิ้งฟ้องแล้วตามกฎหมายศาลอาจจะไม่สั่งจำหน่ายคดีก็ได้แต่กลับให้เวลาโจทก์ต่อไปอีกก็ได้หรืออาจจะชี้ขาดคดีไปตามประมวลกฎหมายวิ.แพ่งมาตรา 133 ก็ได้นะครับ ประเด็นต่อมาถ้าศาลชั้นต้นสั่งจำหน่ายคดีเพราะโจทก์ทิ้งฟ้องไปแล้วเมื่อโจทก์มายื่นคำร้องแสดงเหตุผลอันสมควร ศาลชั้นต้นมีอำนาจไต่สวนคำร้องเพื่อทราบข้อเท็จจริงและมีอำนาจสั่งเพิกถอนคำสั่งที่ว่าโจทก์ทิ้งฟ้องและให้จำหน่ายคดีจากสารบบความนั้นเสียได้ ตามมาตรา 27 นะครับ ได้ขยายเวลาให้โจทก์ตามมาตรา 23 ส่วนถ้อยคำในประมวลกฎหมายพิธีความแพ่งมาตรา 174 อันถือเป็นการทิ้งฟ้องนั้นคำว่าคำฟ้องตามมาตรา 174 หมายความรวมถึงฟ้องแย้งฟ้องอุทธรณ์ฟ้องฎีกา คำร้องขอให้ปล่อยทรัพย์ ตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 288 คำร้องสอดเป็นคู่ความฝ่ายที่ 3 ตามประมวลกฎหมายวิ.แพ่งมาตรา 57 และคำร้องขอในคดีไม่มีข้อพิพาทด้วย ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้เมื่อเข้าหลักเกณฑ์ตามมาตรา 174 จึงมีการทิ้งฟ้องได้เกิดขึ้นได้ครับเช่นเดียวกัน ตัวอย่างฎีกาใหม่ๆเลยนะครับ 1499/2563 ศาลชั้นต้นมีคำสั่งรับอุทธรณ์ หลังจากโจทก์ยื่นอุทธรณ์แล้ว1วัน โดยไม่ได้สั่งให้แจ้งคำสั่งให้โจทก์ทราบหรือมีข้อความในอุทธรณ์ให้โจทก์มารับทราบคำสั่งในวันใด แม้โจทก์ได้วางค่าใช้จ่ายในการส่งคำคู่ความไว้ต่อศาลในวันที่ยื่นอุทธรณ์ ก็ยังไม่อาจถือได้ว่าโจทก์ทราบคำสั่งศาลชั้นต้นแล้ว การที่เจ้าหน้าที่ศาลชั้นต้นทำรายงานเสนอต่อศาลชั้นต้นว่าส่งหมายให้จำเลยที่1ไม่ได้ ศาลชั้นต้นสั่งรอโจทก์แถลง แต่ศาลชั้นต้นไม่ได้แจ้งผลการส่งหมายนัดและสำเนาอุทธรณ์ให้โจทก์ทราบ โจทก์ย่อมไม่มีทางทราบถึงผลการส่งหมายดังกล่าว การที่โจทก์ไม่ได้ยื่นคำแถลงให้ดำเนินการต่อไป ยังถือไม่ได้ว่าโจทก์จงใจเพิกเฉยไม่ดำเนินคดี ภายในเวลาที่ศาลชั้นต้นกำหนด อันจะถือว่าเป็นการทิ้งฟ้องอุทธรณ์ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 174 วงเล็บ 2 ประกอบมาตรา 246 และพรบวิธีพิจารณาคดีผู้บริโภค 2551 มาตรา 7 ถัดมาเรื่องของการถอนฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 175 อย่างที่แจ้งไปครับก็แบ่งเป็น 2 กรณีกรณีแรก ถอนฟ้องก่อนจำเลยยื่นคำให้การตามมาตรา 175 วรรค 1 กรณี 2 ถอนฟ้องภายหลังจำเลยยื่นคำให้การแล้วตามมาตรา 175 วรรค 2นะครับ การถอนฟ้องก่อนจำเลยยื่นคำให้การเนี่ยต้องทำเป็นคำบอกกล่าวนะครับ ส่วนการถอนฟ้องในคดีที่จำเลยขาดนัดยื่นคำให้การ ศาลอนุญาตได้เลยโดยไม่จำต้องฟังจำเลยก่อนนะครับ ส่วนการขอถอนฟ้องภายหลังจำเลยยื่นคำให้การตามมาตรา 175 วรรค 2เนี่ยต้องทำเป็นคำร้อง ซึ่งการขอถอนฟ้องกรณีนี้ ถ้าศาลจะอนุญาตให้ถอนฟ้อง ศาลจำต้องฟังจำเลยก่อนเสมอ แล้วก็ศาลอนุญาตให้ถอนฟ้องโดยยังไม่ได้ฟังจำเลย ย่อมต้องห้ามตามกฎหมายนะครับ มาดูฎีกาครับ 6412/2556 จำเลยที่ 1 ขาดนัดยื่นคำให้การ โจทก์ถอนฟ้องสำหรับจำเลยที่ 1 กรณีไม่อยู่ในบังคับ ประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 175 วรรค 2 ที่ศาลต้องฟังจำเลยที่ 1 ก่อนมีคำสั่งอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้อง ได้นะครับ โดยไม่จำต้องฟังจำเลยที่ 1 ก่อน ถัดมา 8324/2560 ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 175 ไม่ได้ระบุให้โจทก์ต้องแสดงเหตุผลในการถอนฟ้อง โจทก์ยื่นคำร้องขอถอนฟ้องในระหว่างการไต่สวนคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราว โดยจำเลยที่ 2 ยังไม่ได้ยื่นคำให้การต่อสู้คดี เป็นการใช้สิทธิถอนฟ้องตามมาตรา 175 วรรค 1 ศาลมีอำนาจสั่งอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องจำเลยที่ 2 ได้ โดยไม่จำต้องฟังจำเลยที่ 2 ก่อน แม้จำเลยที่ 2 จะยื่นคำคัดค้านคำร้องขอคุ้มครองชั่วคราวของโจทก์ แต่คำคัดค้านไม่ใช่คำให้การตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 177 การที่ศาลชั้นต้นอนุญาตให้โจทก์ถอนฟ้องจำเลยที่ 2 จึงชอบด้วยกฎหมาย ฎีกา 6412/2556 วินิจฉัยไว้ว่ากรณีไม่อยู่ในบังคับตามประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา 175 วรรค 2 และฎีกา 8324/2560 วินิจฉัยว่าเป็นการใช้สิทธิการถอนฟ้องตามมาตรา 175 วรรค 1 ดังนั้นการขอถอนฟ้องต้องทำเป็นคำบอกกล่าว ถัดมาครับผลของการถอนฟ้องย่อมลบล้างผลแห่งการยื่นคำฟ้องแต่อาจยื่นฟ้องใหม่ได้ในภายในอายุความ ตามประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา 176 แต่อย่างไรก็ตามแม้โจทก์จะมีสิทธิยื่นคำฟ้องใหม่ภายในกำหนดอายุความก็ตาม แต่มีบางกรณีโจทก์ถอนฟ้องแล้วยังไม่มีสิทธิ์ยื่นคำฟ้องเข้ามาให้ใหม่นะครับ ก็ให้ศึกษาจากตัวอย่างต่อไปนี้ครับ ฎีกา 7834/2540 โจทก์เคยมอบอำนาจให้นอเนนเป็นโจทก์ฟ้องขับไล่จำเลย ออกจากที่ดินพิพาท ต่อมานอเนนได้ถอนฟ้องไม่ประสงค์จะดำเนินคดี ไม่ว่าข้อหาใดๆเกี่ยวกับที่ดินพิพาทอีกต่อไปดังนี้ เมื่อโจทก์ถอนฟ้องโดยประสงค์จะนำคดีมาฟ้องอีก ย่อมเป็นการสละสิทธิของโจทก์ที่มีอยู่ตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 176 โจทก์จึงไม่มีสิทธิ์นำคดีมาฟ้องเป็นคดี ฟ้องใหม่เป็นคดีนี้นะครับ ถัดมาฎีกา 2002/2511 โจทก์ฟ้องจำเลยทั้ง 4 ว่าละเมิดบุกรุกที่พิพาทของโจทก์ แต่ปรากฏว่าโจทก์ได้เคยฟ้องจำเลยทั้ง 4 นี้ในประเด็นที่พิพาท รายเดียวกันนี้มาก่อนแล้ว และได้ถอนฟ้องไป โดยแถลงต่อศาลไว้ว่าจะไม่นำคดีมาฟ้องจำเลยเกี่ยวกับที่พิพาทนี้อีก ดังนี้ คำแถลงของโจทก์ในคดีก่อน ซึ่งยอมสละสิทธิ์นำคดีเรื่องนี้มาฟ้องใหม่ ตามมาตรา 176 จึงเป็นกระบวนการพิจารณาที่โจทก์ในคดีนั้นได้ทำต่อศาลและต่อคู่ความอีกฝ่ายหนึ่ง ย่อมผูกมัดโจทก์นะครับ โจทก์จะนำคดีมาฟ้องจำเลยทั้ง 4 นี้อีกไม่ได้ ส่วนจำเลยที่ 5 ที่ 6 เมื่อปรากฏว่าจำเลยที่ 1 ได้แบ่งขายที่พิพาทให้ก่อนที่โจทก์จะได้ฟ้องจำเลยที่1ถึง4ในคดีก่อนดังกล่าว สิทธิของจำเลยที่ 1 ผู้ขายมีอยู่อย่างไรย่อมตกไปเป็น สิทธิของจำเลยที่ 5 และที่ 6 ผู้ซื้อด้วย เมื่อโจทก์ไม่มีสิทธิฟ้องจำเลยที่ 1 ได้อีกแล้ว ก็จะไม่สามารถ ฟ้องจำเลยที่ 5 และที่ 6 ไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ครับปิดท้ายกันที่ประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา 177 วรรค 3 นะครับ แล้วก็ 179 วรรคท้ายนะครับ การฟ้องแย้งตามมาตรา 177 178 179 เนี่ย ก็จะมีหลักการว่า จำเลยจะฟ้องแย้งมาในคำให้การก็ได้ แต่ถ้าฟ้องแย้งไม่เกี่ยวกับคำฟ้องเดิมแล้ว ให้ศาลสั่งให้จำเลยฟ้องเป็นคดีต่างหากตามมาตรา 177 วรรค 3 แต่ประเด็นปัญหามีว่าโจทก์จะฟ้องแย้งได้หรือไม่ ครับสำหรับประเด็นแรกครับ ในทางปฏิบัติในเรื่องของการฟ้องแย้งมีเหตุผลที่ศาลจะไม่รับฟังฟ้องแย้งเช่น ฟ้องแย้งไม่เกี่ยวกับฟ้องเดิม ฟ้องแย้งมีเงื่อนไข และก็ฟ้องแย้งที่ไม่จำเป็นนะครับ ถัดมา วิธีการ สั่งรับฟ้องแย้งนั้นจะต้องทราบว่า ฟ้องแย้งจะต้องฟ้องแย้งมาในคำให้การตามมาตรา 177 วรรค 3 หรือจะฟ้องแย้งมาในคำร้องขอแก้ไขเพิ่มเติมคำให้การตามมาตรา 179 วงเล็บ 3 นะครับ ดังนั้นการที่ศาลจะสั่งรับฟ้องแย้งจะสั่งในทำนองว่า รับคำให้การและฟ้องแย้ง ส่ง สำเนาและหมายเรียกโจทก์ ให้การแก้ฟ้องแย้งนะครับ ถ้าศาลจะสั่งไม่รับฟ้องแย้ง จะสั่งในทำนองว่า รับคำให้การสำเนาในโจทก์นัดชี้2สถาน หมายแจ้งวันนัดให้โจทก์ทราบนะครับ ส่วนฟ้องแย้งของจำเลยไม่เกี่ยวกับฟ้องเดิม ไม่รับฟ้องแย้ง คืนค่าขึ้นศาลให้จำเลยทั้งหมดครับประมาณนี้นะครับ ประเด็นต่อมาฟ้องแย้งเป็นเรื่องระหว่างจำเลยกับโจทก์เท่านั้น จะฟ้องแย้งคนอื่นไม่ได้นะครับ สุดท้ายฟ้องแย้งต้องไม่ขัดกับคำให้การเดิม หากขัดกับคำให้การเดิมจะถือว่าไม่เกี่ยวกับฟ้องเดิมครับ ฎีกา 9740/2558 ผู้ร้องสอดเป็นผู้รับโอนที่ดินพิพาทจากจำเลย ภายหลังโจทก์ฟ้องขอให้จำเลยจดทะเบียนโอนที่ดินพิพาทและรับเงินค่าที่ดินส่วนที่เหลือจากโจทก์และร้องสอดเข้ามาเป็นคู่ความฝ่ายที่ 3 ตามประมวลกฎหมายวิ.แพ่งมาตรา 57 วงเล็บ 1 อันเป็นไปเพื่อยังให้ได้รับความคุ้มครองหรือบังคับตามสิทธิของตนที่มีอยู่ โดยไม่ได้ขอเข้ามาเป็นโจทก์ร่วมหรือจำเลยร่วม ตามประมวลกฎหมายวิ.แพ่งมาตรา 57 วงเล็บ 2 เพราะตนมีส่วนได้เสียตามกฎหมายในผลแห่งคดีนั้น คำขอบังคับของผู้ร้องสอดก็เป็นการขอให้ศาลมีคำพิพากษาแสดงกรรมสิทธิ์ของผู้ร้องสอด และห้ามโจทก์กับจำเลยยุ่งเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ในที่ดินพิพาทของผู้ร้องสอด เท่ากับเป็นการตั้งประเด็นฟ้องทั้งโจทก์และจำเลย คดีร้องสอดของผู้ร้องเสมือนหนึ่งว่า ผู้ร้องสอดได้ฟ้องโจทก์และจำเลยเป็นคดีใหม่ และเป็นอีกคดีหนึ่งแยกกันได้กับคดีเดิม ตามประมวลกฎหมายวิ.แพ่งมาตรา 58 วรรค 1 เป็นเหตุให้โจทก์ฟ้องแย้งเข้ามาในคำให้การแก้ร้องสอดได้ คดีนี้โจทก์ฟ้องแย้งขอให้เพิกถอนสัญญาซื้อขายที่ดินระหว่างจำเลยกับผู้ร้องสอด โดยสรุปแล้ว ถ้าเป็นกรณีคำร้องสอดตามมาตรา 57 วงเล็บ 1 มีลักษณะเป็นคำฟ้อง โจทก์กับจำเลยเดิมก็ต้องยื่นคำให้การแก้ร้องสอด ดังนั้นโจทก์ฟ้องแย้งในคำให้การแก้ร้องสอดได้ และในขณะเดียวกัน จำเลยเดิมก็ต้องยื่นคำให้การแก้คำร้องสอด แล้วก็จำเลยเดิมจึงฟ้องแย้งในคำให้การแก้ร้องสอดได้เช่นเดียวกัน ตามมาตรา 179 ครับ ในคดีแพ่งหากโจทก์จะแก้ไขคำฟ้องโดยเพิ่มตัวบุคคลเข้ามาในคดี ก็สามารถกระทำได้เพียงมีหลักกฎหมายและศาลฎีกาวางหลักไว้นะครับ ก็ตาม 179 ครับวรรคแรกบัญญัติว่า โจทก์หรือจำเลยจะแก้ไขข้อหาข้อต่อสู้ข้ออ้าง หรือข้อเถียงอันกล่าวไว้ในคำฟ้องหรือคำให้การที่เสนอต่อศาลแต่แรกก็ได้ และวรรคสุดท้ายก็บัญญัติไว้ว่า ห้ามไม่ให้คู่ความฝ่ายใดเสนอคำฟ้องใดต่อศาลไม่ว่าจะโดยวิธีฟ้องเพิ่มเติมหรือฟ้องแย้งภายหลังที่ได้ยื่นคำฟ้องเดิมต่อศาลแล้ว เว้นแต่คำฟ้องเดิมและคำฟ้องภายหลังนี้ จะเกี่ยวข้องกันพอที่จะรวมการพิจารณาและชี้ขาดตัดสินเข้าด้วยกันได้นะครับสำหรับในประเด็นที่ 2 ก็จะมีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยก็คือว่า โจทก์จะขอแก้ไขคำฟ้องเกี่ยวกับตัวบุคคลที่เป็นโจทก์หรือจำเลยได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็แยกตอบได้เป็น 6 กรณีด้วยกันนะครับ กรณีแรกก็คือ กรณีขอแก้ไขคำฟ้องโดยเปลี่ยนตัวจำเลย อันนี้ทำไม่ได้ เพราะตัวจำเลยจะต้องระบุไว้ให้แน่ชัด ตามประมวลกฎหมายวิ.แพ่งมาตรา 67 วงเล็บ 2 ครับ จะมาขอแก้ไขคำฟ้องโดยเปลี่ยนตัวจำเลยภายหลัง ตามประมวลกฎหมายวิ.แพ่งมาตรา 179 ไม่ได้ ประเด็นต่อมาครับกรณีที่ 2 กรณีที่จำเลยถึงแก่กรรมไป ก่อนโจทก์ฟ้องครับจำเลย เสียชีวิตนั่นเองนะครับ จะมาขอแก้ไขให้ทายาทมารับผิดแทนไม่ได้เช่นกันนะครับ เพราะจำเลยไม่มีสภาพเป็นบุคคลตามกฎหมายแล้ว โจทก์จึงไม่อาจฟ้องจำเลยได้อยู่แล้วจึงไม่ใช่การแก้ไขคำฟ้องตามประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา 179 นะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ ในขณะที่โจทก์ฟ้องออ่างนั้นออ่างได้ถึงแก่กรรม ไม่มีสภาพเป็นบุคคลตามกฎหมายแล้วโจทก์จึงไม่อาจฟ้องออ่างเป็นจำเลยที่ 5 ได้การที่โจทก์ยื่นคำร้องขอแก้ไขคำฟ้องให้จำเลยที่ 3 ซึ่งเป็นทายาทของจำเลยที่ 5 มารับผิดแทนจำเลยที่ 5 ซึ่งโจทก์ไม่สามารถจะฟ้องร้องได้อยู่แล้ว จึงไม่อาจกระทำได้เพราะไม่ใช่เป็นการแก้ไขคำฟ้องตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 179 โจทก์ชอบที่จะไปฟ้องจำเลยที่ 3 ในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรมของจำเลยที่ 5 ได้ใหม่นะครับ ก็เป็นฎีกา 8128/2544 ส่วนกรณีขอแก้ไขคำฟ้อง เพิ่มจำนวนผู้เป็นโจทก์อันนี้ก็ทำไม่ได้เช่นเดียวกันครับเพราะตัวโจทก์จะต้องระบุไว้ให้แน่ชัด ตามประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา 67 วงเล็บ 2 จะมาขอแก้ไขคำฟ้องโดยเพิ่มจำนวนผู้เป็นโจทก์ภายหลัง ตามประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา 179 ก็ไม่ได้นะครับ ประเด็นที่ 4 กรณีขอแก้ไขคำฟ้องโดยเพิ่มจำเลยอันนี้ก็ทำไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะตัวจำเลยจะต้องระบุไว้ให้แน่ชัดตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตรา 67 วงเล็บ 2 จะขอแก้ไขคำฟ้องโดยเพิ่มตัวจำเลยภายหลัง ตามประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา 179 ไม่ได้ แต่ว่าโจทก์ชอบที่จะขอให้ศาล มีหมายเรียกบุคคลภายนอกเข้ามาในคดีได้นะครับ ตามประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา 57 วงเล็บ 3 นะครับ ตัวอย่างนะครับ การแก้ไขคำฟ้อง ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 179 จะต้องเป็นการแก้ไขข้อหาข้ออ้าง ที่มีต่อจำเลยคือตัวบุคคลที่จะต้องระบุไว้แน่ชัดตามมาตรา 55 และ 67 โดยการเพิ่มหรือลดทุนทรัพย์หรือราคาทรัพย์สินที่พิพาทในฟ้องเดิม หรือสละข้อหาในฟ้องเดิม ประกอบด้วยมาตราบางข้อหรือเพิ่มเติมฟ้องเดิมให้สมบูรณ์นะครับ ดังนั้น การที่โจทยื่นคำร้องขอเพิ่มชื่อซอโซ่เข้ามาเป็นจำเลยในภายหลัง จึงเท่ากับเป็นการฟ้องบุคคลอื่นเป็นจำเลยเพิ่มเข้ามาในคดีอีกคนหนึ่ง จึงไม่ใช่เป็นเรื่องขอแก้ไขคำฟ้องตามในแห่งบทบัญญัติกฎหมายดังกล่าวนะครับ ฎีกา 1117/2527 กรณีที่ 5 ครับ ขอแก้ไขชื่อจำเลย โดยจำเลยยังเป็นจำเลยคนเดิมย่อมแก้ไขได้เสมอ เพราะเป็นการแก้ไขข้อผิดพลาดเกี่ยวกับ ชื่อคู่ความที่โจทก์ฟ้อง ไม่ใช่เพิ่มหรือเปลี่ยนตัวจำเลยนะครับตัวอย่าง การขอแก้ไขคำฟ้องที่ระบุไว้ตามประมวลกฎหมายวิธีแพ่งมาตรา 179 เป็นเพียงตัวอย่างที่คู่ความจะขอแก้ไขเมื่อมีเหตุอันสมควรย่อมกระทำได้ แม้ไม่ใช่เป็นเหตุที่ระบุไว้ตามมาตรา 179 ก็ตาม โจทก์เพิ่มเติมชื่อจำเลยที่ 2 อีกชื่อหนึ่งว่า นางสาววันธนี เพื่อให้ชื่อของจำเลยที่ 2 ชัดเจนขึ้น ขอแก้ไขนามสกุลของจำเลยที่ 2 จากตันทวานิช มาเป็นแซ่ฉัวเพื่อความถูกต้อง เพราะนามสกุลตันทวานิชเป็นของจำเลยที่ 1 ซึ่งเป็นสามีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสของจำเลยที่ 2 ไม่ใช่เป็นการฟ้องคดีต่างบุคคลกัน โจทก์จึงมีสิทธิ์เพิ่มเติมชื่อจำเลยที่ 2 และแก้ไขชื่อสกุลของจำเลยที่ 2 ให้ชัดเจนและถูกต้องได้นะครับ มาตรา 179 ประเด็นสุดท้ายครับ กรณีขอแก้ชื่อบุคคลในชั้นบังคับคดีย่อมแก้ไขได้เสมอเช่นกันนะครับ เพราะเป็นการเพิ่มเติมในรายละเอียดให้ชัดเจนถูกต้องตามความเป็นจริง ไม่ได้เพิ่มข้อหาหรือจำนวนคนใหม่ แต่ไม่ใช่การแก้ไขคำฟ้องนะครับ ตามมาตรา 179 จึงไม่อยู่ในบังคับของมาตรา 180 และ 181 ที่จะต้องยื่นก่อนวันชี้สองสถานหรือวันสืบพยานนะครับ นี่ให้จำไว้ให้ดีๆนะครับ ก็จะมีตัวอย่างนะครับ เมื่อข้อเท็จจริงฟังได้ว่าสหกรณ์แท็กซี่ร่วมมิตรจำกัดกับสหกรณ์แท็กซี่ รวมมิตรนะครับจำกัดเป็นนิติบุคคลเดียวกันนะครับ มีร่วมมิตรกับรวมมิตรนะ การขอแก้ไขเพิ่มเติมชื่อสหกรณ์แท็กซี่รวมมิตรจำกัดเข้ามา จึงไม่ใช่เป็นกรณีฟ้องจำเลยผิดตัวหรือฟ้องคดีบุคคลต่างกันนะครับ และไม่ใช่เป็นการเพิ่มข้อหาใหม่นะครับ หากแต่เป็นการเพิ่มเติมในรายละเอียดให้ชัดเจนถูกต้อง ตรงตามความเป็นจริง แม้จะอยู่ในชั้นบังคับคดี แต่ก็ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงผลของคำพิพากษา หรือเป็นการบังคับคดีนอกเหนือไปจากคำพิพากษาแต่อย่างใด ทั้งกรณีเช่นนี้ไม่ใช่เป็นการแก้ไขคำฟ้อง ตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 179 ฉะนั้นจึงไม่อยู่ในบังคับของมาตรา 180 และ 181 ที่จะต้องถูกจำกัดระยะเวลาการยื่นคำร้องว่า จะต้องยื่นก่อนวันชี้สองสถาน หรือก่อนวันสืบพยาน และไม่จำต้องส่งสำเนาคำร้องให้อีกฝ่ายหนึ่งก่อนศาล จึงมีคำสั่งได้นะครับฎีกาที่ 7206/2544 ครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเป็นตัวอย่างข้อสอบ มาให้ลองวินิจฉัยกันครับ ครับสำหรับในข้อ 3 นี้นะครับ ก็มีตัวอย่างข้อสอบนำมาให้ลองฝึกทำกันนะครับ ก็จะเป็นข้อสอบสมัยที่ 69 นะครับ โจทก์ฟ้องว่าโจทก์เป็นเจ้าของที่ดินโฉนดเลขที่ 1 ซึ่งจดทะเบียนเป็นภาระจำยอมในที่ดินแปลงดัง ทั้งแปลงนะครับ ให้ตกเป็นภาระจำยอม เรื่องทางเดินแก่ที่ดิน โฉนดเลขที่ 2 จำเลยเป็นเจ้าของที่ดินโฉนดเลขที่ 3 พร้อมอาคารพาณิชย์ซึ่งตั้งอยู่ติดกับที่ดินโฉนดที่ 2 ครับ จำเลยก็ได้ก่อสร้างต่อเติมอาคารแล้วก็วางขายสินค้า ลุกล้ำเข้าไปในที่ดินโฉนดเลขที่ 1 บางส่วน เป็นการละเมิด ทำให้โจทก์เสียหายไม่สามารถใช้ประโยชน์ในที่ดินของตนได้ ขอให้บังคับจำเลย หรือถอนสิ่งปลูกสร้างและก็ขนย้ายทรัพย์สินออกไปจากที่ดินโฉนดเลขที่ 1 จำเลยก็ให้กันและก็ฟ้องแย้งว่า จำเลยไม่ได้เป็นผู้ก่อสร้างต่อเติมอาคารพาณิชย์ เพราะขณะจำเลยรับโอนที่ดินโฉนดเลขที่3พร้อมกับอาคารพาณิชย์มาจากเจ้าของเดิมน่ะ ก็มีการต่อเติมบริเวณด้านหน้าเพื่อประโยชน์ในการค้าขายไว้อยู่แล้วครับ เจ้าของเดิมในที่ดินและอาคารพาณิชย์ดังกล่าว แล้วก็จำเลยใช้ทางในที่ดิน โฉนดเลขที่1เข้าออกไปสู่ ถนนสาธารณะต่อเนื่องกัน ก็รวมเป็นเวลา 20 ปี โดยไม่มีผู้ใดคัดค้าน ขอให้ยกฟ้องและบังคับให้โจทก์ จดทะเบียนที่ดินโฉนดเลขที่1ตกเป็นภาระจำยอมแก่ที่ดินโฉนดเลขที่3ของจำเลย คดีนี้ครับศาลชั้นต้นก็มีคำสั่งไม่รับฟ้องแย้ง จำเลยจึงฟ้องโจทก์ต่อศาลชั้นต้นอื่นครับ ขอให้จดทะเบียนที่ดินโฉนดเลขที่1ตกเป็นภาระจำยอมแก่ที่ดินโฉนดเลขที่3ด้วยเรื่องเดียวกันกับฟ้องแย้ง โดยปรากฏว่า ภายหลังยื่นคำฟ้องแล้ว จำเลยก็ได้ไปยื่นอุทธรณ์คำสั่งไม่รับฟ้องแย้งภายในกำหนดเวลาอุทธรณ์นะครับ แต่ต่อมาศาลได้อนุญาตให้จำเลย ถอนอุทธรณ์คำสั่งและจำหน่ายคดีออกจากสารบบความนะครับ ก็ให้พวกเราวินิจฉัยว่า คำสั่งของศาลชั้นต้น ที่ไม่รับฟ้องแย้งของจำเลย ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ แล้วก็การยื่นคำฟ้องของจำเลยต่อศาลชั้นต้นอื่นเนี่ยเป็นฟ้องซ้อน ต้องห้ามตามกฎหมายหรือไม่ครับ ครับสำหรับคำตอบนี้ครับ ตามคำฟ้องของโจทก์กล่าวหาว่าจำเลยกระทำละเมิดด้วยการต่อเติมอาคารและวางสินค้ารุกล้ำที่ดินโฉนดเลขที่1ของโจทก์ ที่ได้จดทะเบียนภาระจำยอมให้แก่เจ้าของที่ดินรายอื่น ไม่ได้ห้ามจำเลยใช้ทางซึ่งตั้งอยู่ในที่ดินดังกล่าว ส่วนจำเลยฟ้องแย้งว่าที่ดินดังกล่าวของโจทก์ตกเป็นภาระจำยอมแก่ที่ดินของจำเลยขอให้บังคับโจทก์จดทะเบียนภาระจำยอม ให้ที่ดินของโจทก์ตกเป็นภาระจำยอมแก่ที่ดินของจำเลยเป็นการตั้งประเด็นข้อพิพาทขึ้นใหม่ เนื่องจากจำเลย ไม่ได้ถูกโต้แย้งสิทธิ์เรื่องการใช้ที่ดิน โฉนดเลขที่1ของโจทก์ ฟ้องแย้งของจำเลยจึงเป็นเรื่องอื่น ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับข้ออ้างที่อาศัยเป็นหลักแหล่งแห่งข้อหา ตามคำฟ้องเดิม ซึ่งเป็นเรื่องของการละเมิด ขับไล่นะครับ จึงไม่อาจรวมการพิจารณาและชี้ขาดตัดสินเข้าด้วยกันได้ ตามประมวลกฎหมายวิธีความแพ่งมาตรา 177 วรรค 3 ประกอบมาตรา 179 วรรค 3 เป็นฟ้องแย้งที่ไม่อาจรับไว้พิจารณารวมกับฟ้องเดิมของโจทก์ได้ คำสั่งของศาลชั้นต้น ที่ไม่รับฟ้องแย้งของจำเลยจึงชอบแล้วครับ ตามฎีกา 857 ถึง 859/2559 อีกประเด็นหนึ่งครับ การยื่นคำฟ้องของจำเลย แม้จำเลยจะยื่นคำฟ้องก่อนที่จำเลยจะอุทธรณ์คำสั่งไม่รับฟ้องแย้ง แต่ต่อมาจำเลยได้ยื่นอุทธรณ์คำสั่งในภายในคำสั่งอีกครั้งครับภายในกำหนด ต้องถือว่าคดีก่อนของจำเลยอยู่ในระหว่างการพิจารณา การที่จำเลยยื่นคำฟ้องเรื่องเดียวกัน แม้ต่อศาลชั้นต้นอื่น ย่อมเป็นการฟ้องซ้อนนะครับ ต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 173 วรรค 2 วงเล็บ 1 นับตั้งแต่วันยื่นคำฟ้อง โดยไม่ต้องคำนึงถึงเหตุว่าต่อมาศาลจะอนุญาตให้จำเลยถอนอุทธรณ์และ คำสั่ง ก็ไม่ทำให้การยื่นคำฟ้องของจำเลยไม่เป็นฟ้องซ้อนแต่อย่างใดครับ